แอมชุตินันท์ศรีมชาวงศ์นะคะ จากบริษัทกินริชทัวร์ไวจำกัดค่ะ เจ้าของแบรนด์ Hundreds Heritage เครื่องดื่มชาและสมุนไพรออร์แกนิก ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า The Wonder of Siamese Wisdom Tea ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Hundreds Heritage ก็คือแอมทำธุรกิจครอบครัวมาตลอดนะคะ เกี่ยวกับด้านก่อสร้างแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ค่ะ แล้วก็มีการขยายไปในส่วนของ Wellness Property นะคะ เรามี Rehab Center แล้วก็ Wellness Residence ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชื่อโครงการว่า Well Wellness นะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะทำสินค้าอะไรชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเอ่อสามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้ค่ะ แบรนด์ Hundreds Heritage นะคะ เราตั้งใจที่จะคัดวัตถุดิบที่ดีที่สุดของประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็มีการออกแบบชื่อสูตรชาเฉพาะของแบรนด์นะคะ การปรุงรสชาติเนี่ยก็มาจากความรักความห่วงใย แล้วก็อยากจะส่งมอบคุณประโยชน์ของชาและสมุนไพรให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ เราไม่ได้อยากเป็นเพียงแค่เครื่องดื่มชาและสมุนไพรทั่วไปนะคะ เราอยากจะเปิดประสบการณ์การดื่มชา แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ดื่มด้วยค่ะ Hundreds Heritage นะคะ เราตั้งใจที่จะเป็นเครื่องดื่มชาและสมุนไพรออร์แกนิก ดังนั้นเพื่อตอบโจทย์ในตลาดโลกนะคะ เราก็เลยมีความตั้งใจที่จะยกระดับสินค้าไทยเนี่ยให้อยู่ในมาตรฐานสากลระดับโลกนะคะ ก็เลยใช้ตัวมาตรฐาน ยู เอส ดี เอ Certified Organic เข้ามาค่ะ อย่างสูตร Tom Yum Tea นะคะของแบรนด์ เราก็อยากจะหยิบยกตัวอาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยนะคะ ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย เสมือน Soft Power นะคะ ก็ได้หยิบยกตัวเมนูตัวนี้มาทำเป็น Tom Yum Tea นะคะ ที่เชิดชูว่าเนี่ยคนไทยเรามีภูมิปัญญาไทยในการที่นำสมุนไพรไทยอะค่ะ เข้ามาปรุงอาหารให้เป็นยา แล้วก็ได้ให้คุณประโยชน์กับร่างกายค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่ได้มอบโอกาสเวทีนี้ให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะ ได้ให้องค์ความรู้ แล้วก็ได้สร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ได้เห็นสินค้า แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ได้สนับสนุนซึ่งกันและกันในอนาคตค่ะ